ปรนิมมิตวสวัตตี เป็นสวรรค์ชั้นที่หก เป็นชั้นที่สูงที่สุดในสวรรค์เทวโลกหกสวรรค์ มีเทวปรนิมมิตวสวัตตีมหาราธิราช ปกครองฝ่ายมาร และมีเทวปรนิมมิตวสวัตตี เทวาธิราชปกครองฝ่ายเทพ ในหนังสือพระร่วง หนังสือไตรภูมิพระร่วง จะบอกว่าห่างจากสวรรค์ชั้นที่ห้า หกแสนเจ็ดหมื่นสองพันโยชน์ และอีกตำราหนึ่งก็จะห่างอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน โยชน์ ห่างจากสวรรค์ชั้นที่ห้า และชั้นที่หกนี้แบ่งการปกครอง และแบ่งที่อยู่อยู่สองฝ่าย คือฝ่ายเทวดาและฝ่ายมาร ที่อยู่ทั้งทั้งสองฝ่ายจะประดับด้วยแก้ว เงินทอง ทั้งทางปราสาทและทางทางเดิน ปราสาทจะมีทั้งพื้นดินและก็บนท้องฟ้า ประดับอย่างงดงามตา และส่วนมากจะเป็นแก้วสัตตรัตนะแก้วเจ็ดประการ มีสระโบกขรณีคือสระบัว นานาชนิดนานาพันธุ์นานาสี มากมายมีน้ำเต็มสระตลอดเวลา กลิ่นหอมชื่นใจสดใส และมีสวนดอกไม้มงคลมากมาย บรรยากาศเย็นสบาย ไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป และจะมีต้นกระพฤกษ์ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ที่ขออะไรก็สมปรารถนาได้ทุกอย่าง ขอความสุข ขอแก้วแหวนเงินทอง ขออาหาร ขอปราสาท แล้วเขาก็ลือมายาวนานว่าร้อยปีจะออกดอกสักครั้งหนึ่ง และช่วงออกดอกเหล่าเทวดาก็จะไปชื่นชมกันอย่างมากมาย ทั้งเทวดาผู้หญิงเทวดาผู้ชาย หรือเรียกว่านางฟ้า หรือเรียกว่าเทพก็ได้ เทวดาเหล่านี้จะมีกามคุณอยู่ คือรสเสียง กลิ่นรูป แล้วก็สัมผัส ความนิ่มความอ่อน ความแข็งหนา ความร้อน ความเย็น และจะเพิ่มลงไว้ว่ากามคุณห้าคือ รูปเสียง รสกลิ่น แล้วก็สัมผัส หรือเขาเรียกว่าโผตทัพพทิพย์ ที่แปลว่าสัมผัสของเทวดา และพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ว่าบุคคลที่ทำบุญโดยการบำเพ็ญเพียรอย่างแท้จริง เหมือนเหล่าเกจิ เหล่าพระอาจารย์ที่เคร่งศีลทั้งหลาย และก็ทำบุญอย่างมากมายโดยหวังให้คนอื่นได้ดีด้วย ให้เราได้ดีด้วย ให้สังคมได้ดีด้วย คือทำบุญในรูปแบบที่แบบเพื่อบรรลุอรหันต์ เหมือนเหล่าเกจิ เหมือนเหล่าพระอาจารย์สมัยก่อน จะได้มาเกิดในชั้นนี้ ชั้นที่หก เทวดาเหล่านี้จะมีสิบทิพย์ อายุทิพย์ วรรณทิพย์ รูปทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ อธิปไตยทิพย์คือหัวหน้า แล้วก็รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ โผฏฐัพพทิพย์ นี่คือการสัมผัส นิ่มอ่อน แข็ง ความเย็นความร้อน สวรรค์ชั้นที่หกนี้จะไม่มีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ มันพวกเทวดาเหล่านี้ท่านจะสังเกตตรงที่ดอกไม้ทิพย์ ถ้าหุบเนี่ยคือยามเย็น ถ้าบานคือยามเช้า แต่ลำแสงในร่างกายท่านเนี่ยก็จะส่องแสงสว่างตลอด เพราะดินแดนเหล่านี้ก็จะสว่างโดยไม่ต้องพึ่งพระอาทิตย์พระจันทร์ ลำแสงท่านก็จะมีทั้งสีน้ำเงิน สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีแดง สีส้ม หรือสีรุ้งก็มี หน้าตาพวกท่านก็จะเหมือน ถ้าถ้าเทวดาผู้หญิงก็จะเหมือน สิบแปด ปีไปตลอด ถ้าเทวดาผู้ชายก็จะเหมือน ยี่สิบ ปีไปตลอด และการเกิดของท่านก็จะเกิดในรูปแบบโอปาติกะ คือการเกิดขึ้นมาเลยโดยการเสกขึ้นมาเลย เลยไม่ต้องพึ่งการมารดา และหากท่านหมดอายุไขลงนะ่ะ ท่านก็ไม่ต้องไปเกิดที่อบายภูมิ อบายภูมิก็คือดินแดนเปรตผี เหมือนที่เล่าในสวรรค์ชั้นห้า ชั้นสี่นั่นแหละ